อรุณสวัสดิ์ครับแฟนเพจคณะธรรมทูตแห่งมารีนิรมนทุกท่านครับ ในวันนี้ในพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกา เราจะเห็นได้ว่า แม่พระเสด็จไปเยี่ยมนางเอลิซาเบธ มากไปกว่านั้นอีก นางเอลิซาเบธได้รับความชื่นชมยินดี พระจิตเจ้าตรัสผ่าน นางเอลิซาเบธ นางเอลิซาเบธอุทานออกมาว่า เธอเป็นผู้มีบุญกว่าหญิงใดๆ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ เห็นไหมล่ะครับว่าความชื่นชมยินดี เกิดขึ้นที่นาซาเรตมากไปกว่านั้นอีก ยังเกิดขึ้นที่ หมู่บ้านหรือว่าเขตหุบเขาในแคว้นยูเดียด้วยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ช่วง เทศกาลพระคริสตสมภพกำลังจะมาถึงแล้ว เราเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไร เรามีความชื่นชมยินดี เราแบ่งปัน ให้กับคนอื่นมากน้อยเพียงใด ขอให้วันพระคริสตสมภพความชื่นชมยินดีจงบังเกิดกับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ